สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องนิยมพระเครื่องนะคะพี่ๆขาวันนี้อยู่กับช่องนิยมพระเครื่องนะคะ วันนี้อยู่กันที่ EP ที่ 85 นะคะพี่ๆขา วันนี้อยู่กันที่ EP ที่ 85 นะคะพี่ๆขาเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ 10 องค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 10 รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆขาองค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 10 น้องเปิดราคาอยู่ที่ 400 บาทนะคะพี่ๆขารายการต่อไป รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆชอบสนใจช่วยน้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะเบอร์โทร 065-0411868 นะคะ ID Line WASAN1868 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการละ 300 บาทนะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 นะคะพี่ๆขารายการที่ 1 หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 1 หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขา รายการที่ 1 นะคะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆขา ต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะรายการที่ 2 รายการที่ 2 หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขา รายการที่ 2 หลวงปู่โต๊ะนะคะมาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกล่องเลยนะ รายการที่ 2 นะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะรายการที่ 2 นะ รายการที่ 2 นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะรายการที่ 3 รายการที่ 3 หลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะ มาพร้อมกล่องเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆขา หลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 3 นะคะพี่ๆขารายการที่ 3 นะ ต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะพี่ๆขารายการที่ 4 รายการที่ 4 พระนางพญาเนื้อดินเผานะคะพี่ๆค่ะพระนางพญาเนื้อดินเผานะคะ รายการที่ 4 นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการละ 400 บาทนะคะ องค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 10 นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 นะคะ น้องเปิดอยู่ที่ 400 บาทนะคะ รายการละ 400 บาทนะ รายการที่ 4 นะคะ พระนางพญาเนื้อดินเผานะคะ รายการที่ 4 นะ ต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 มาสวยๆเลยพี่ขา มาสวยๆเลยนะคะพี่ๆพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศนะคะพี่ๆขา รายการที่ 5 นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆขางานลงยาสวยๆเลยนะ งานลงยาสวยๆเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะพี่ๆพระพิฆเนศนะคะ รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 นะ 400 บาทเลยนะคะพี่ๆขางานสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขา งานลงยานะคะ พระพิฆเนศนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆขา มาพร้อมกล่องเรียมกรอบสวยงามเลยนะคะ รายการที่ 5 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ๆขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ พี่ๆขา ต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 หลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆขา รายการที่ 7 หลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบกันนะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ๆขา ปี 18 นะคะ ปี 18 นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆรายการที่ 7 นะคะ รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆรายการที่8นะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่8นะคะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะ รายการที่9พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่9นะคะ ต่อกันที่รายการที่10นะคะ รายการที่10พระ25พุทธศตวรรษนะคะพี่ๆพระ25พุทธศตวรรษนะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่10นะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ รายการที่10นะคะ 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 ต่อกันที่รายการที่11นะคะ ตั้งแต่รายการที่11เป็นต้นไปรายการละ300บาทนะคะพี่ๆขารายการที่11เป็นต้นไปรายการละ300บาทนะ ต่อกันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11รายการที่11เป็นครุฑนะคะพี่ๆขา พญาครุฑนะคะพี่ๆวัดโพทองนะคะพญาครุฑวัดโพทองนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆขา พญาครุฑวัดโพทองนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขา พญาครุฑวัดโพทองนะคะ รายการที่11นะคะ ต่อกันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะ รายการที่12นะคะ ต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ พร้อมเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขา ตะกรุดหลวงปู่สุขพร้อมเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขเลยนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆรายการที่13นะคะ ต่อกันที่รายการที่14นะคะ รายการที่14หลวงพ่อท่านเขียวนะคะ พี่ๆขาหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ รายการที่14นะคะ ใส่กรอบมาสวยงามเลยนะคะ พี่ๆขาสวยงามเลยนะ ปี13นะคะ พี่ๆขาปี13นะ งานสวยๆเลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ รายการที่14นะคะ ต่อกันที่รายการที่15นะคะ กีบบัวใหญ่นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ๆกีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15นะ ต่อกันที่รายการที่16นะคะ รายการที่16พระปิดตาพังพระการนะคะ พี่ๆขาพระปิดตาพังพระการนะคะ เหรียญนะคะ พี่ๆขาเหรียญพระปิดตานะคะ รายการที่16นะคะ ต่อกันที่รายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะพี่ๆรายการที่17หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่17หลวงปู่ทวดนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่17นะคะ ต่อกันที่รายการที่18นะคะ รายการที่18พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขา พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆรายการที่18นะคะ เลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะพี่ๆขา รายการที่18นะคะ ต่อกันที่รายการที่19นะคะ รายการที่19พระซุ้มกอกุกำแพงนะคะพี่ๆพระซุ้มกอกุกำแพงนะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่19นะ ต่อกันที่รายการที่20นะคะ รายการที่20 รายการที่20พระนอนสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ๆขาพระนอนสมเด็จบางขุนพรหมนะคะขุนพรหมนะคะพี่ๆรายการที่20นะข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่20ค่ะ ต่อกันที่รายการที่21นะคะรายการที่21รายการที่21นางกวักแกะหลวงพ่อเดิมนะคะนางกวักแกะหลวงพ่อเดิมนะ รายการที่21นะคะ ต่อกันที่รายการที่22นะคะ รายการที่22ปิดตาและเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพระปิดตาและเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่22นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่22นะคะ ต่อกันที่รายการที่23นะคะ รายการที่23นะคะพระปิดตานะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ รายการที่23นะคะพี่ๆรายการที่23นะ ต่อกันที่รายการที่24นะคะรายการที่24เขี้ยวแกะหนุมานนะคะพี่ๆขา เขี้ยวแกะหนุมานนะคะรายการที่24นะ รายการที่24นะคะ ต่อกันที่รายการที่25นะคะพี่ๆ รายการที่25นะคะพี่ๆค่ะรายการที่25นะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่25นะคะ ต่อกันที่รายการที่26นะคะรายการที่26พระเนื้อชินนะคะพี่ๆค่ะ พระเนื้อชินเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบมาสวยๆเลยนะ รายการที่26นะคะ รายการที่26นะพี่ๆค่ะ รายการที่26นะคะ ต่อกันที่รายการที่27นะคะ รายการที่27หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะรายการที่27นะ รายการที่27นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ ต่อกันที่รายการที่28นะคะ อันนี้รายการที่27นะคะพี่ๆขารายการที่27นะ ต่อกันที่รายการที่27นะคะพี่ๆขารายการที่27นะคะเหรียญ5พลังหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวนะคะพี่ๆขาเหรียญ5พลังหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวนะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่27นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ งานสวยๆเลยนะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาวันนี้มีงานสวยๆเยอะเลยนะรายการที่27นะคะ ต่อกันที่รายการที่28นะคะพระร่วงรางปืนนะคะพี่ๆขา รายการที่28พระร่วงรางปืนนะคะ น้องขออภัยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่28นะคะน้องขออภัยนะคะพี่ๆขาน้องพูดผิดหน่อยนะคะพี่ๆขา รายการนี้เหรียญ5พลังหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวรายการที่28นะคะพี่ๆขารายการที่28นะน้องพูดผิดนะคะพี่ๆขาน้องพูดผิดนะขออภัยด้วยนะคะรายการที่28นะคะ ต่อกันที่รายการที่29นะคะรายการที่29พระร่วงรางปืนนะคะพี่ๆขารายการที่29พระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่29นะคะพระร่วงรางปืนนะต่อกันที่รายการที่30นะคะ รายการที่30ตะกรุดหลวงพ่ออี่นะคะพี่ๆขาหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะพี่ๆขา รายการที่30นะคะ ต่อกันที่รายการที่31นะคะ รายการที่31สมเด็จนะคะพี่ๆค่ะรายการที่31พระสมเด็จนะคะ รายการที่31พระสมเด็จนะคะ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะน้องไม่ทราบที่นะคะพระสมเด็จนะคะเตรียมกรอบมาสวยๆเลยนะ รายการที่31นะคะ ต่อกันที่รายการที่32นะคะ รายการที่32รายการที่32เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะพี่ๆรายการที่32นะ ต่อกันที่รายการที่36นะคะ33นะคะพี่ๆรายการที่33นะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักนะคะพี่ๆรายการที่33นะคะ ต่อกันที่รายการที่34นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการที่34รายการที่34นะคะรายการที่34นะ วันนี้น้องอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ พูดผิดพูดถูกนะคะน้องขออภัยด้วยนะ รายการที่34นะคะ ต่อกันที่รายการที่35นะคะ รายการที่35นะคะ รายการที่35นะ เหรียญหลวงปู่เผือก เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆค่ะรายการที่35นะคะพี่ๆค่ะรายการที่35นะ น้องขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ น้องขออภัยนะคะแป๊บนึงนะคะน้องไม่มั่นใจ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆค่ะวัดกิ่งแก้วนะคะน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะเมื่อกี้น้องพูดผิดนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะน้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้น้องพูดผิดนะ รายการที่35นะคะพี่ๆขารายการที่35นะ ต่อกันที่รายการที่36นะคะ รายการที่36นะคะ รายการที่36นะคะพี่ๆขารายการที่36นะ รายการที่36หลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขารายการที่36นะคะหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆรายการที่36นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะขออภัยด้วยนะคะ รายการที่36นะคะพี่ๆค่ะน้องพูดผิดนะคะ พระเนื้อผงเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆค่ะพระเนื้อผงเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะพูดผิดพูดถูกนะคะพี่ๆรายการที่36นะคะรายการที่36นะ รายการละ300บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการละ300บาทนะคะ รายการที่1ถึงรายการที่10รายการละ400บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการที่36นะคะต่อกันที่รายการที่37นะคะ รายการที่37พระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่37พระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ รายการที่37นะคะ ต่อกันที่รายการที่38นะคะ รายการที่38พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการที่38นะคะ รายการที่38นะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่38นะ ต่อกันที่รายการที่39นะคะ รายการที่39รายการที่39เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคมนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆขาวัดบางกะพร้อมนะคะวัดบางกะพร้อมนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะ รายการที่39นะคะพี่ๆขารายการที่39นะ ต่อกันที่รายการที่40นะคะรายการที่40รายการที่40พระกิ่งหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆขา พระกิ่งหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆขาพระกิ่งหลวงพ่อสุดนะ พระกิ่งหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆขา รายการที่40นะคะ ต่อกันที่รายการที่41นะคะรายการที่41พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่41นะคะ ต่อกันที่รายการที่42นะคะรายการที่42พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่42นะคะ ต่อกันที่รายการที่43นะคะ รายการที่43พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆรายการที่43นะคะ ต่อกันที่รายการที่44นะคะพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆขา เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะรายการที่44นะคะ รายการที่44นะ ต่อกันที่รายการที่45นะคะพี่ๆขา รายการที่45นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขา รายการที่45นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะ รายการที่45นะคะรายการที่45นะ งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆขา งานสวยๆเลยนะรายการที่45นะคะ ต่อกันที่รายการที่46นะคะ รายการที่46หลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ๆขา พระหลวงพ่อเปิ่นนะคะรายการที่46นะคะ รายการที่46นะคะหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รายการที่46นะคะ ต่อกันที่รายการที่47นะคะรายการที่47หล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขาหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะรายการที่47นะคะ รายการที่47นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 พระครูลุ่งนะคะ พี่ๆขาเหรียญพระครูลุ่งนะคะ เหรียญพระครูลุ่งรายการที่ 48 นะคะเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะ พระครูลุ่งนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 49 นะคะ พระกิ่งนะคะ พี่ๆขาพระกิ่งนะคะ รายการที่ 49 นะคะ พี่ๆขารายการที่ 49 นะ พระกิ่งปาวเลศนะคะ พี่ๆขาพระกิ่งปาวเลศนะคะ พิมพ์ห่มคุมนะคะ พี่ๆขาพิมพ์ห่มคุมนะคะ รายการที่ 49 นะคะ ต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ พี่ๆขารายการที่ 50 วังหน้าสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีนะคะ พี่ๆขา วังหน้าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ พี่ๆขารายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ พี่ๆขา วันนี้มีทั้งหมด 50 รายการนะคะ พี่ๆขา รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 รายการละ 400 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขารายการต่อไปรายการละ 300 บาทนะคะ พี่ๆขา EP นี้เป็น EP ที่ 85 นะคะ พี่ๆขา EP ที่ 85 นะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 50 บาทนะคะ พี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทาง 50 บาทนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ